สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งคอกงัวที่ผมแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยเนาะครับเนาะ <coughs> ก็กลับไปกลับมาก็เอาเข้าขังบ้างปล่อยบ้าง ตอนนี้ก็คือ น่าจะได้แบบนี้น่าจะอยู่โตแล้วครับ แต่ก่อนนี่ผมก็ ขังข้างในก็มันก็คอกก็จืนแฉะ ผมก็เลยปล่อยออกมาข้างนอกนี่ครับ นี่ ปล่อยออกมาข้างนอกก็เจอเรื่อง ฝน เจอเรื่อง แมลงเรื่องยุง ก็กลับเข้ามาอีกคือเก่า กลับไปกลับมาตอนนี้ผมก็เลย เปิดเลยครับ ยุงก็ มีบ้าง ก็ เขาก็สิดูแลตัวเองเขานั่นล่ะ ข้างในผมก็จะเป็นเป็นห้องจั่งซี้นะครับ ข้างในนี่จะเป็น สามเมตรคูณหกเมตร ต่อห้องต่อโตครับ ต่อล็อกนี่ รางอาหาร รางอาหารนี่ ผมก็จะให้กิน เฉพาะ ห้ำกับหัวอาหารนี่ครับ <coughs> รางตัวนี้ มองหันก็จะเป็นประตูครับข้างล่าง เป็นประตูข้างล่างทุกตัวเลยครับ ก็จะมีปล่อยออกมา ผมก็จะกั้นเป็นล็อกแนวนี้ครับ แต่ก่อนนี้ผมเปิดใส่กัน มีตัวหนึ่งที่เขาเข้าหมู่บ่ได้เขาก็ ไล่ชนตัวอื่นจั่งซี้ ผมก็เลยตัดสินใจเพื่อ ลดการเสี่ยงการแท้งการหยัง ก็เลยเฮ็ดเป็นล็อกแนวนี้เพื่อความสบายใจ เพราะว่าบางทีผมบ่ได้อยู่ คือตอนเช้าผมทิ้งอาหารทิ้งหยังให้ไว้นี่ ผมก็บ่ได้อยู่เบิดมื้อเลย ก็มีน้ำมีหยังเตรียมให้ไว้ ก็คืออีกทีคือตอนแลง ผมเลี้ยงวัวเฉพาะเช้าแลงเท่านั้น ตอนเช้านี้ผมจะเอาอาหารให้ไว้ กินอาหารข้นแล้วก็ไปกินฟาง ก็เติมน้ำให้เต็ม พอตอนแลง ก็จะมากินหญ้า หญ้าสดแล้วก็ กินฟางส่ำนี้ครับ <coughs> ผมเลี้ยงง่ายง่ายก็ ก็ผอมแหน่ ก็โตลูกกินนมก็ธรรมดาล่ะครับ งัว เลือด ผสม จะเลี้ยงให้อ้วนนี่ก็บ่คุ้มทุนครับ เอาเลี้ยงเอา ให้ผลผลิตแล้วก็สบายเราก็พอ บ่ลำบากมาก ถ้าเลี้ยงลำบากแรงก็ เมื่อยเจ้าของซื่อซื่อ นี่ผมเลี้ยงง่ายง่ายขังคอกไว้แนวนี้ โอ้ เจอย้อนแสงแหน่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งฝั่ง นี่เป็นรางเฟือง ครับ <coughs> ถูกแสง เป็นรางเฟืองรางหญ้า ครับ เฟืองหญ้าผมจะเอามากินตรงนี้ นี่ผมพามาอ้อมเบิ่ง นี่น้ำผมก็จะให้ไว้ด้านนอกจั่งซี้นะครับ นี่ครับคอก คอกฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มุ้งแยงผ้าเขียวผมก็ล้อมไว้อยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้เอาลงดอก ก็บ่แน่ถ้าฝนเร่งๆยุงหลายอีหลีก็อาจจะ เอาเข้าไปข้างในเพราะว่าข้างในมีช่องไว้อยู่ครับ แต่ว่ายังบ่ทันทำประตูใส่อยู่ ก็ค่อยจะมาทำทีหลัง ตัวนี้ผมเอาใส่ปีที่แล้วนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ จากยุงเป็นหมื่นก็สิเหลืออยู่ พันตัวนี่ล่ะที่เข้าไปได้จั่งซี้ก็ช่วยได้หลายเติบ ปัญหาก็คือคอกมันจื้นแฉะ อันนี้คอกผมบ่จื้นนะครับ เนี่ยคอกสะอาดสะอาดนะครับ ตรงนี้ผมจะเก็บ ขี้ทุกมื้อเลย ผมจะเก็บทุกมื้อนะครับ เก็บเข้าข้างในทุกมื้อเลยนะครับ ตอนเช้ามานี่ก็จะกวาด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 พวกที่ขี้ก็จะมีสี่ห้ากองนี่ล่ะ ตอนกลางคืนก็กวาดเข้าไปข้างใน แล้วเขาก็ได้ ตากแดดตากหยังนี่ครับ งัวจะได้กินอาหารตากแดดนะครับ บ่ได้กินอยู่ฮ่ม ตรงนั้น ผมเฮ็ดฮ่มไว้ก็เพราะว่าให้ฮ่มรางอาหารเผื่อฝนตกฝนหยัง ฟางเราจะบ่ได้เปียก กับเพื่อเก็บของเก็บเฟืองเก็บอิหยังที่เราเอามาไว้รอให้กิน เก็บเฟืองเก็บ อาหารข้นเก็บรำจั่งซี้ เก็บของได้ ก็เลยใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง แต่ว่างัวก็ยืนตากแดดคือเก่า ซึ่งหม้องเขายืนกินเขาขี้เขาเยี่ยวก็จะแห้งเร็วครับ มื้อเดียวก็ตากแดดมื้อเดียวก็แห้งแล้วครับ เนี่ย ตอนตอนกลางคืนก็มีเหี่ยวมีหยังก็อยากเปียกแหน่ พอนี่จักหน่อยสวยสวยเที่ยงเที่ยงนี่ครับแห้งเบิด แมลงวันอิหยังก็ลดแมลงได้หลาย ช่วงนี้ก็ โรคลัมปีสกินเนาะ ก็เนื่องจากแมลง ผมก็ ป้องกันโดยการแต่ก่อนนี่ผมก็ ฉีดอ่าไซพาด ก็สารเคมีเนาะครับเนาะ สารเคมีถึงมันจะ เขาเขียนว่าบ่มีผลกับสัตว์มีกระดูกสันหลังบ่มีผลต่อคนบ่มีอิหยังก็ สารเคมีก็คือสารเคมีครับ ก็รับสะสมมากมาก ก็เฮ็ดให้ย้านบ่ดี ผมเลยเอา มาเป็นแบบ ปล่อยธรรมชาติเราเลย เสี่ยงต่อแมลงแหน่ ถึงเขาได้รับเชื้อ ถ้าร่างกายเขาแข็งแรงเขาก็ จะรักษาตัวเองได้ดี ก็เราก็ฉีดยาช่วยบ้างก็อาจจะเซาเร็วกว่าที่แบบ ถ้าสุขภาพบ่ดีเนาะ ขังดมขี้ดมเยี่ยว เราย้านเท่าใดแฮ่งไปเอาเข้าไว้ในมุ้งคลุมไว้ ขังดมขี้ดมเยี่ยวแฮ่งจะเฮ็ดให้เป็นแรง ถึงเป็นก็ ภูมิต้านทานก็สิบ่แข็งแรง งัวบ่แข็งแรงก็สิ เสี่ยงกว่างัวที่แข็งแรงอยู่แล้ว ซึ่งมันมีโอกาสเป็นเบิดครับ คลุมมุ้งก็มีโอกาสเป็น เพราะว่าแมลงเข้าไปได้คือเก่า บ่ได้กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสเป็น แมลงมีเชื้อตัวเดียวมากัดก็เป็นแล้ว ผมลองคลุมเบิ่งแล้ว ในหั้นมีแมลงคือเก่าสิให้มีบ่มีเป็นไปบ่ได้ครับ ก็เลยปล่อยแนวนี้เลยผม ถ้าเกิดได้รับเชื้อก็ภูมิต้านทานดีอยู่แล้วก็น่าจะรักษาได้ ความเสี่ยงมันมีมันมีทุกคอกล่ะครับแม่นสิกันดีปานใดก็มีคือเก่าเพราะว่าแมลงเนาะมันกันบ่อยู่อยู่แล้วแมลงมันหลาย นี่ครับก็สิกินเฟืองอยู่จั่งซี้ล่ะครับเบิดมื้อตากแดดเราก็สิมานอนตากแดดนี่ครับยามกลางคืนก็บ่เข้าครับยามกลางคืนก็มาอยู่นี่ เข้าไปในหั้นแต่ยามฝนตกครับเพราะว่าในหั้นมันเป็นอึมครึมเนาะ ได้คอกมันก็บ่อยากเข้าไป มันอากาศบ่ดีหายใจบ่สะดวก ก็เลยตัดสินใจ <coughs> ที่จะเปิดออกมาแนวนี้ครับ จั่งใดถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ให้นำครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ